อ่าอยากได้ value proposition คือสิ่งพวกนี้ อันนี้เป็นพื้นฐานในสิ่งที่เขาเรียกว่าลูกค้าเราอยากได้อยู่แล้วนะครับ แต่ตะกี้สิ่งที่พี่พูดอ่ะโอเค เอ็ม อาร์ ที Club มันเป็นสิ่งที่เอ่อเป็น customer relationship ถูกไหมครับ key สำคัญที่ตะกี้ผมได้ยินเนี่ยก็คือว่า customer กับ service center Facebook Twitter พี่เอามาใส่ไว้ใน channel แต่คือ channel ในในในตัวนี้มันถึงว่าท่านจะให้คนถือขาเอ่อถึงท่านจะขายของได้ยังไงนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ เอ็ม อาร์ ที มีง่ายๆก็คืออ่าผมต้องเดินไปซื้อในบูธตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกับ machine ถูกไหมครับ ถ้าคือเราคิดไปไกลกว่านั้น เซเว่น อีเลฟเว่น หรือของต่างประเทศตอนนี้เขามีบาร์โค้ด ผมไม่ต้องซื้อ ผมมีบาร์โค้ดแปะปุ๊บ มันเริ่มเราเริ่มคิดได้มากขึ้นแล้วว่าโมเดลเราเราจะคืออะไร เพราะถ้าพี่ถามว่า time saving นี่ไงปุ๊บ eco friendly นี่ไง ผมไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องมีการ์ด ไม่ต้องมีอะไร cost saving ของพี่ไปด้วยไปในตัวนะคือถ้าเราเริ่มเริ่มพอพอมันพอผมเริ่มจากตัวเนี้ยของพี่ปุ๊บผมเริ่มเริ่มมาจับดู component อื่นๆ แล้วว่าผมจะ serve needs อะไรของคนในนั้นได้นะครับ จริงๆแล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือ value proposition คือ convenient เพราะว่าเราใช้รถไฟฟ้าคนที่ใช้รถไฟฟ้าเป็นส่วนหนึ่ง convenient ผมอยากมีทุกอย่าง ผมเดินลงปุ๊บ ผมอยากมีเซเว่นอยากมีอะไร มันก็เริ่มกลับไปที่พี่พูดถึงเรื่อง retail พูดถึงเรื่องอื่นนะครับ แต่อันนี้มันมันเริ่มผมอยากจะให้ให้ให้ทางทุกท่านเห็นภาพว่าเนี่ยพอเราเริ่มมาใส่ลงในกล่อง ดูเหมือนง่ายตะกี้พอพี่พูดดูเหมือนง่าย แต่พอเริ่มมาใส่ปุ๊บ อะไรมันขาด อะไรมันเกิน คุณอยากจะเติมอะไรให้กับคนคนนี้ อันนี้มันอาจจะเป็น value proposition ที่ที่มันอาจจะเราก็ต้องกลับไป test ว่าเอ๊ะ value proposition คืออะไรนะครับ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเวลาผมใช้โทรศัพท์ใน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 รถไฟฟ้านี่ผมต้องทางเอ่อ เอ็ม อาร์ ที ต้องจ่ายเขาด้วย
ไม่ค่ะเราทาง เอ เอส จ่ายให้เรา
จ่ายให้เรา อ๋อ โอเค อ๋อมี
เอสมีแจก
มีอย่างนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นกลับไปว่า relationship ของเราคืออะไร เราไม่ใช่กับรฟรฟมอย่างเดียวนะ ต้องกลับไปคิดต่อ ถ้า business model เปลี่ยน ทำไมหลาย ๆ ครั้งไม่รู้ผมผมทำกับภาครัฐทำไมบางที เอ๊ะ ภาครัฐต้องทำเองทำไมเราไม่ทำกับ retail อาจจะต้องกลับไปคิดว่าเราจะให้ Central มาเช่าใต้ดินเราไหม อาจจะมีความคิดอยู่นะใช่ไหมแต่แต่คือมันมันมันเป็นคำถามสำหรับคนใช้ของผมคนคนใช้ Public Transport ผมผมไปสิงคโปร์มา ผมแทบไม่ได้เห็นฟ้าเห็นพระอาทิตย์เลย เพราะใต้ดินไอ้รถไฟฟ้าใต้ดินคือ shopping mall ของเขาเป็น shopping mall โมเดลมันเปลี่ยนไปเลย โมเดลรถไฟฟ้าไม่ใช่ทำเพื่อ Public Transport โมเดลรถไฟฟ้ามันสร้างเพื่อ convenience ของคนทำให้คนสะดวกสบาย มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น living space ของคน โมเดลต่างแล้วนะครับ ความคิดต่าง ทุกอย่างต่างไปหมด คุณคิดรถไฟฟ้าทั้งระบบ ไม่ต้องพูดถึง เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส ตอนช่วงแรกเราคิดถึงว่า เอ้ย เป็น เป็น เป็นช่วงที่ทำให้ save ระยะเวลาให้คนใช้ไม่ต้องใช้รถ นั่นเป็น basic ขั้นพื้นฐาน แต่เราของต่างประเทศเริ่มคิด beyond แล้ว แต่ผมเชื่อว่า เอ็ม อาร์ ที กับ บี ที เอส ก็คิดตรงนั้นเหมือนกัน แต่แน่นอนในเมืองไทยมันติดอะไรหลายอย่าง ซึ่งมันทำลำบากนะครับ อีกอันนึงที่ตะกี้พี่พูดเนี่ย อย่างพอพูดถึงถึง commercial ต่างๆ มันต้องพูดถึง advertising ก็ต้องมี relationship telco ไอ้พวก company มันก็ต้องมี relationship เริ่มพวกนี้แปลว่าเนี่ยมันเริ่มหายไปจากภาพ แต่พอเราเริ่มมาแปะออกมาทั้งหมด เราเริ่มจะเห็นว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วเสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มขึ้นมาเองว่าเราจะต้องเลือกอะไรที่สำคัญนะครับ เฮ้ย ไอ้สิ่งพวกนี้แหละ คือสิ่งที่เวลานักวิเคราะห์นักลงทุนจะเริ่มถามท่านแบบจริงจังสักทีว่า ส่วนใหญ่ผมดูฝั่งขวานะ ฝั่ง revenue เฮ้ย จะเพิ่ม revenue ยังไง คำถามง่ายๆ เพิ่ม revenue ยังไง แค่นี้พอเปล่า อันนี้ไม่ได้อะไรนะครับ นักวิเคราะห์นักลงทุนจะโต earnings จะโตยังไง คุณจะหา revenue sourcing มาจากไหน คุณจะขยายยังไง นั่นคือสิ่งที่มันจะต้อง business model พวกนี้มันจะทำให้ท่านเริ่มนั่งคิด จริงๆ แล้วในหัวพวกนักวิเคราะห์เนี่ยมันมีไอ้กล่องพวกนี้อยู่แล้ว เขาอาจจะไม่ได้จัดลำดับเหมือนในกล่อง แต่คือเขาก็ถามอยู่วนวนอยู่แค่นี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่มาก อันนี้ของ บี ที เอส ขอเดี๋ยวอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปเบรกเชิญครับ บี เอ็ม ซี แอล ขอโทษครับ ขอโทษครับ เอ็ม อาร์ ที นะครับ นะครับ โอเค ขอบคุณครับ อ่ะ เอากลุ่มไหน เอากลุ่มนั้นละกัน กลุ่ม กลุ่มหลัง อันนี้คืออาจจะจะ present เรื่องอะไรนะครับ
แกรมมี่
แกรมมี่ แกรมมี่ครับ กลุ่มแกรมมี่ อันนี้น่าสนใจ ธุรกิจนี้ทำอะไรได้เยอะแยะเต็มไปหมด อ่ะ เชิญครับ
ค่ะก็จริงๆของแกรมมี่จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด เก้า business unit นะคะคือมีตั้งแต่เพลงเป็นสื่อเป็นหนัง แล้วก็มีอีเวนต์เป็นแอนิเมชันแล้วก็เป็น home shopping ทำ Satellite ที วี แล้วก็กำลังจะทำ Digital ที วี ต่ออีก คือทั้งหมดมันจะค่อนข้างเยอะมาก ก็เลยเลือกใน part ที่มันเป็น media ก็คือเป็นสื่อทางทางโทรทัศน์ที่เป็นฟรีทีวี ลอง imagine ว่าแกรมมี่เป็นเป็น Exact ที่ทำละครให้กับช่อง ห้า ค่ะ อันนั้นก็คือตัวตัวนี้ที่จะเลือกมาพูดกัน แล้วก็อันแรกก็คือ customer segment ก็คือจะเป็นลูกค้าโดยตรงก็จะเป็นพวก agency เอ่อขอโทษค่ะ ลูกค้าโดยตรงก็จะเป็นพวก รัฐบาลเนาะ government แล้วก็เป็นพวกแบรนด์ branding ต่างๆ ที่มาซื้อโฆษณากับกับกับ Exact แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่มันเป็น indirect ก็คือเป็นเอเจนซี่ต่างๆ ที่ที่ดูว่าเรื่องวางแผนโฆษณาให้ลูกค้า ส่วน value position ก็คือ proposition ก็คือในเรื่องของตัว rating อะค่ะ แล้วก็ eyeball ที่เขาจะได้ เพราะว่าเขามาซื้อโฆษณาเขาก็หวังว่าจะมีเหมือนลูกค้าของเขามาดูให้เขาได้ได้เห็นโฆษณาสินค้าของเขาให้เยอะที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะได้คือเนื่องจากว่าแกรมมี่เนี่ยเรามี media หลายตัวทั้งทีวี วิทยุ แล้วก็นิตยสาร เพราะฉะนั้นเวลาขายเราขายเป็นแบบ bundle ไปได้ อันนี้ก็เป็น value อีกตัวหนึ่งที่เขาจะได้ไป
ครับ
ส่วนตัว key resource ก็คือในเรื่องของ airtime ที่ที่เราซื้อจากช่อง แล้วก็ในเรื่องของ content ที่เราเอาไปนำเสนอในช่องนั้นๆ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นจะเป็นพวก talent ต่างๆ ที่ Grammy มี แล้วก็โปรดิวเซอร์หรือว่าทีมที่ที่ผลิตคอนเทนต์ต่างๆ ก็จะอยู่ในในส่วนตรงนี้ด้วยค่ะ
จบแล้วล่ะครับมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ตอนนี้มีแค่สามอย่าง
สามอันมีแค่นี้โอเคได้ครับขอบคุณครับปรบมือให้หน่อยครับ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วธุรกิจนี้ผม ผมไม่ค่อยรู้จักเยอะแต่ก็เดี๋ยวขอผม เปิดขึ้นมาให้ดู จริงๆแล้วพอพอตะกี้ที่ที่ทาง อันนี้ พี่อีกเหมือนกัน พูดมาผมว่ามันมีคีย์ประเด็นที่น่าสนใจคือคือเรามองว่าลูกค้าเราเนี่ยเป็น เป็นเป็นคนที่จะมาซื้อสื่อจากเราถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้ก็คือพวกค่าโฆษณาต่างๆ โอเคครับ เราเราเรามีลูกค้ากลุ่มหนึ่งผมผมมองจริงๆแล้วอันอันนี้เป็นเคสนะลูกค้ากลุ่มหนึ่งของเราคือพวกรัฐบาล คนที่จะมาซื้อสื่อถูกไหมครับแล้วคือสิ่งที่เขาต้องการคือเขาอยากได้เรตติ้งเขาจะหารายการเรตติ้งที่ดีหา eyeball ที่ที่ดีแล้วก็แล้วก็มีการ bundle product นั่นคือลูกค้ากลุ่มหนึ่งเท่าที่ผมเข้าใจนะถูกไหมแต่มันมีอีกอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันเวลาทำ media เนี่ยมันมีพวก พอทำละครตกลงลูกค้าไอ้พวกผมที่ดูละครเนี่ยผมเป็นลูกค้าของ media ด้วยหรือเปล่าไม่เป็น ไม่เป็น ไม่รู้อันนี้ผมผมใส่มาเป็นหรือไม่เป็น
ใช่ คือ
มันเป็นลูกค้ากี่กลุ่ม
จริงๆเหมือนเป็นทางอ้อมอะค่ะ
มันเป็นทางอ้อมถูกไหม
ใช่เพราะเป็นลูกค้าที่ไม่ได้จ่ายเงินให้เรา
อ่าไม่ได้จ่ายเงินให้เราแต่คือถ้าแต่คือมันกลับไปถ้าไม่มีไอ้นี่
ใช่ค่ะ
ไอ้นี่ก็ไม่มี
ใช่
ถูกไหม ถ้าไม่มีคนดู เราก็ไม่มีคนนั้น แต่แปลว่าคนที่เราการที่เราจะจัดสรรผัง ผมไม่รู้เราต้องจัดสรรผังหรือจัดสรรอะไรหรือเปล่า หรือเลือกละครต่างๆ เพื่อมาเพื่อจะ attract คนเนี้ย เราก็ต้องมี เขาเรียกว่าเราก็ต้องเลือกอะไรที่เพื่อที่ attract คนกลุ่มนี้ด้วยถูกไหมครับ แปลว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมีลูกค้าสองกลุ่มก็ได้ ข้างในเรา คือเราเรามองว่าลูกค้าเราเป็นแค่นี้ แต่จริง ๆ แล้วเรามีลูกค้ากลุ่มหนึ่งซึ่งคนข้างในมีผมก็ไม่รู้นะ เพราะผมไม่ไม่เข้าใจธุรกิจเยอะ อันเนี้ยว่าใน media เราก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ attract viewer พวกนี้มาอยู่มากขึ้น มัน iterate มันกลับไปกลับมา
มันมันเป็น เป็น key resource แต่อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจ
อ่า
มันจะเป็น key resource ที่เป็นคอนเทนต์นะคะ
อ่า เป็น key resource แล้วใครเป็นคนทำคอนเทนต์
อ๋อก็มีบริษัท
ก็มีในบริษัทนี้เหมือนกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำคอนเทนต์เนี่ย ก็ต้องมานั่งคิดว่าจะทำยังไงให้ attract viewer ได้ สิ่งที่ผมกำลังจะพูดคือว่าไอ้การที่เราทำ customer segmentation บางทีเนี่ย มันมีลูกค้าทั้งทางตรงและลูกค้าทางอ้อม ลูกค้าทางตรงเนี่ย มันก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่อ่ะมันจะมี rating eyeballs พวกของเพื่อคนนี้ แต่เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องมีคนอีกกลุ่มหนึ่งข้างในบริษัทเราเองเนี่ย เพื่อที่ attract viewer เพื่อที่จะมาดู พวก viewer คนพวกนี้ต้องการอะไร value proposition ของเขาคืออะไร มันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่มันมันโผล่ออกมาตรงนี้ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยพอพอเรานั่งเขียน โมเดลมา มันอาจจะต้องมานั่งคิดหลาย ๆ รอบเหมือนกันว่าจริง ๆ แล้ว ลูกค้า end customer ลูกค้าคืออะไร แล้วลูกค้าทางอ้อมคืออะไร แล้วข้างในของเราเนี่ย มันจะต้องมี มีเขาเรียก resources หรือ activity อะไร เพื่อที่จะจะดึงคนพวกนั้นออกมา อาจจะงงๆหน่อย เพราะว่าผมผมยังไม่ค่อยเข้าใจธุรกิจขนาดนั้น แต่ตอนที่ผมเอ๊ะถ้าเป็น exact แปลว่าละคร exact ก็ต้องดีด้วยถูกไหม เพราะว่าเราพยายามทำละครเพื่อขาย ให้ให้มีเรตติ้งดีเพื่อขาย government ขายขายโฆษณา แต่คือถ้าละครเราไม่ดี คนก็ไม่ดู เราก็ขายโฆษณาไม่ได้อยู่ดี ผมมองภาพนั้นนะ ผมอาจจะผิดแต่แต่นั่นคือสิ่งที่ผมมอง นะครับ โอเค ขอบคุณมาก แต่แต่อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างว่ายังยังไงเนี่ยมันมันอาจจะมีลูกค้ามันอาจจะมีหลายหลายประเภทก็ได้ นะครับ อ่ะอันนี้ผมว่าผมเลยเวลากินข้าวท่านมาค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวยังไงขอเบรกกินข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวอีกสองกลุ่มมา present นะครับไอ้ตรงนี้ผมชอบให้เรานั่งทำไปเรื่อยๆ แล้วสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวสัก เอ่อนี่เที่ยงบ่ายโมงครึ่งเรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
บ่ายครึ่ง เดี๋ยวรบกวนไปที่ห้องอาหาร วี ไอ พี นะครับ ชั้นหนึ่งนะครับ เดินตรงเข้าไปในโรงอาหารอยู่ด้านในอะครับ จะมีห้องอาหาร วี ไอ พี อยู่ครับ เชิญครับ
ได้เวลาแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ โอเค นะครับก็เหลืออีกสองกลุ่มเดี๋ยววันนี้เดี๋ยว คนเริ่มหายแล้วกลางวันหลายคนสงสัยผมเมื่อเช้านี้ผมพูดน่าเบื่อเดี๋ยวผมพูดเร็วขึ้นก็ได้นะครับเดี๋ยวขอกลุ่มนี้อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ retail แล้วเหลือกลุ่มไหนเอ่ยกลุ่มนั้นอ่ะเอากลุ่ม retail ก่อนว่าว่า business model หน้าตาเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มพูดถึงเรื่อง financial analysis กันเอาของของกลุ่มนี้ก่อนใครจะเป็นคน present ครับ
จาก Home Pro นะคะเอ่อเรื่องจะเริ่มจากเอ่อ value proposition ก่อนนะคะ Home Pro เป็น one stop shopping เป็นการให้บริการสินค้า แล้วก็ให้บริการอย่างครบวงจรนะคะ เอ่อนอกจากสินค้าแล้วเนี่ยเรามีการให้บริการเรื่องของ installation maintenance เอ่อ improvement แล้วก็บริการ ทรี ดี design นะคะ เอ่อเรื่องของลูกค้ากลุ่มลูกค้านะคะคือจะเป็นเรื่อง end user ในด้านเอ่อ mid ถึง high ค่ะ ค่ะส่วน customer relation เนี่ย Home Pro จะมีการทำ member card เพื่อสะสมคะแนนแล้วก็รับสิทธิประโยชน์ เอ่อได้รับส่วนลดแล้วก็มีการเข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปเนี่ยค่ะ เอ่อมีการรับเปลี่ยนคืนสินค้า มีบริการ call center คอยให้คำเอ่อแนะนำหรือว่าคอยตามเคสที่มีปัญหากับลูกค้าได้ค่ะ เรื่องของ Channel เอ่อ Home Pro จะมีตอนนี้มี ห้าสิบห้า สาขาทั่วประเทศค่ะ แล้วก็มีเอ่อเว็บไซต์คอยให้บริการซื้อขายสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ได้ค่ะ เรื่องของ Key Activity ก็จะเป็นเรื่อง Sourcing แล้วก็เอ่อ Merchandising แล้วก็มีการหา New Location เพราะว่ามีการขยายพื้นที่อย่างต่อเนื่องค่ะ เอ่อมีการทำ Marketing แล้วก็เรื่องของ Logistics เอ่อ Key Resource นะคะก็จะมีเรื่องของ I เอ่อ ไอ ที System แล้วก็เรื่อง Logistics แล้วก็เรื่องของ เอ่อเรื่อง Employee ค่ะ เพราะว่า Home Pro เนี่ยมีการขยายสาขาต่อเนื่องเอ่อ Employee เนี่ยมีเป็น เป็น Key Resource ที่สำคัญนะคะเอ่อนอกจากนี้ก็ยังมีการทำ IR เอ่อมีการทำศูนย์ Training เพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับเอ่อ Employee ด้วยอะค่ะ
อืม
เอ่อส่วน Partner เนี่ยก็จะเป็น Manufac- Manufacturer แล้วก็ Vendor ค่ะ Cost Structure เอ่อ Cost Cost Structure Cost Structure นะคะก็คือจะมี เอ่อหลักๆจะเป็นของเงินเดือน Marketing เอ่อ Depreciation ค่ะแล้วก็ Transportation
อ่า
เรื่อง Revenue เรื่อง Revenue นะคะก็จะมีมาจากเอ่อการขายสินค้า แล้วก็การเอ่อรายได้จากการให้เช่าพื้นที่
ครับ
เพราะว่า Home Pro จะมีพื้นที่สองแบบค่ะ คือพื้นที่เช่าเอ่อใน store แล้วก็เป็นพื้นที่ของ Home Pro Village ก็คือเป็น Home Pro Village เนี่ยจะเป็น เอ่อรูปแบบ พื้นที่ให้เช่า เหมือนเป็น shopping mall ค่ะ แล้วก็จะมีร้าน Home Pro เนี่ยอยู่ข้างในด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณครับฝาก นะครับอัน นะครับอันนี้ก็ทำให้ให้ให้ดูไวๆนะครับ ที่เมื่อกี้ Home Pro พูดมาเป็นยังไง อุ้ยเดี๋ยวผิดอันปะ มีผิดอัน นะครับว่าลูกว่าเราอยากเป็นอะไร ผมเข้าใจว่าที่พูดถึงเป็น one stop shopping มี service เอ่อมี design provide ด้วยถูกไหมครับ สิ่งที่เราจะเน้นคือเป็น mid to high เป็นลูกค้า retail ปกติที่อยากจะสร้างบ้านเองใช่ไหมเอ๊ะอย่างนี้มันต่างกับ global house ยังไง มันต่างจากเอ่อ เอส CG Home Mart ตรงไหน
คือเรื่องของ stage การทำบ้านค่ะมันจะแบ่งเป็นสาม stage
ครับ
เอ่อด้านแรกเอ่อ stage แรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของ construction
ครับ
เอ่อ stage ถัดมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ home improvement
ครับ
ค่ะสุดท้ายก็คือจะเป็นเรื่องของ furnishing
ครับ
Home Pro เนี่ยจะอยู่ที่ stage สองค่ะ
ครับ
Global ไทยวัสดุก็จะอยู่ stage แรก
อือฮึ
จะมีเรื่องของสินค้าบางส่วนที่แลบกันบ้าง
นะครับโอเค
แต่ว่าไม่ทับกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับสิ่งที่ผมพยายามพูดก็คืออยากจะพูด เอ๊ะ แปลว่า customer เขาเรียกเวลาเราแบ่ง customer segmentation มันอาจจะคล้ายๆกัน แต่ job to be done แต่ละคนไม่เหมือนกัน คนหนึ่งเพิ่งอยากจะได้เริ่ม stage แรก เพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะได้พวกเอ่อ material ต่างๆ ถูกไหมครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าของ Home Pro จะเป็น end user ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น global ก็จะเป็นผู้รับเหมาเจ้าของโครงการซะส่วนใหญ่
อืมเป็น end user อืม ครับ เพราะฉะนั้น key สำคัญจริงๆ โอเค มันมันก็คือตรงนั้น แต่คือมันจะมีพวก logistic IR ไอ ที ไอ ไอ ที ต่างๆ แต่ผมถามนิดนึง เอ๊ะ เรามีลูกค้าที่เป็นไอ้นี่ด้วย project ผมไม่แน่ใจ มี project ด้วย
มีบ้างแต่ไม่มากค่ะ
มีมา
แล้วก็ตอนนี้มี Home Pro มีแตะกับทางอีกบริษัทหนึ่งที่จะมาเล่นในกลุ่มของ construction เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าก็ยังเพิ่งเริ่ม
อ่า โอเค ครับ เนี่ยก็เป็นตัว business model คร่าวๆ อ่ะ กลุ่มสุดท้ายกลุ่ม hospitality ตอนนี้คนเริ่มเหลือน้อยแล้ว แต่เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะ merge กลุ่มที่กลุ่มนี้เหลือสามใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม merge กัน แต่เอาเอาอันนี้ก่อน อ่ะ retail เป็นไงครับ
ค่ะสำหรับกลุ่ม สี่ ก็ทำ business model ของบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการนะคะ
ครับ
ก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพสำหรับเอ่อ customer เนี่ยค่ะ ก็จะเน้นในกลุ่มเอ่อ middle and high income
ครับ
แล้วก็ international patient ด้วยอะค่ะ
ครับ
ถ้าเป็นอย่าง บี เอ็น เอช สมิติเวชแล้วก็ของ Bangkok Hospital ก็จะเน้นเป็น high income
ครับ
กับพวกคนไข้ชาวต่างชาติ แต่สำหรับ middle income เนี่ยเราก็จะมีเปาโลพญาไท
ครับ
ค่ะเอ่อ very เอ่อ value proposition เนี่ยค่ะ ก็จะเน้นเป็นเรื่องของความเป็น specialist ของคุณหมอ
ครับ
อย่างถ้าเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพจะเป็นเรื่องของหัวใจแล้วก็ cancer
ครับ
ถ้า บี เอ็น เอช ก็จะเป็นเรื่องแม่และเด็กอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็บางโรงพยาบาลในเครือก็จะเน้นพวกความสวยงาม เพราะว่าจะ
ครับ
มีกลุ่มลูกค้าจากออสเตรเลียที่ที่เข้ามาในเรื่องของผิวหนังจะเยอะอะค่ะ แล้วก็รวมรวมไปถึงเรื่องของ network ด้วย แล้วก็การมี service การมี service ที่ดี environment ที่ดีในใน hospital ค่ะ Customer relationship ก็จะเป็นเรื่องของ human interaction ซะเยอะ แล้วก็ channel เนี่ย ก็จะมีเราจะมี agent นะคะ ถ้าพูดถึงในกลุ่มของผู้ป่วยชาวต่างชาติ ก็จะมี agent ในในประเทศต่างๆ รวมถึงการ co กับ government ด้วย อย่างพวก Middle East ก็จะมี government เขาจะเป็นคนส่งมาที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีการ co กับแบงก์เช่นให้ส่วนลดต่างๆ ถ้าใช้บัตรเครดิตของแบงก์ต่างๆค่ะ รวมไปถึงเว็บไซต์ก็คือไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยคนชาติไทยหรือว่าต่างชาติเนี่ย ก็สามารถที่จะนัดคุณหมอผ่านทางเว็บไซต์ได้